New Say Hello หก สำหรับชั้นป .หก ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม แปลกันต่อเลยนะครับในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นคำศัพท์นะครับ Jam นะครับทับศัพท์เลยนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว J นะ แต่แล้วเวลาแปลแปลว่าแยมนะครับ Japan ก็ประเทศญี่ปุ่น Jogging ก็คือการวิ่ง jogging หรือวิ่งเหยาะๆนะครับ Join แปลว่าเข้าร่วม Jupiter นะครับ แปลว่าดาวพฤหัสบดี Mineral นะครับ Mineral แปลว่าแร่นะครับ หรือเกลือแร่ Most แปลว่ามากที่สุด Movie theater ก็โรงภาพยนตร์ เอ็ม พี เอช จุดนะครับ ย่อมาจาก mile per hour mile ก็คือไมล์นะครับนะ กี่ไมล์ต่อชั่วโมง per แปลว่าต่อนะครับนะ hour แปลว่าชั่วโมง much แปลว่ามาก เค พี เอช นะครับ ย่อมาจากกิโลเมตร per hour ก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Language แปลว่าภาษา Leg lift นะครับ leg แปลว่าเท้านะครับ lift แปลว่ายกก็คือยกเท้า หรือการยกเท้า Lemonade แปลว่าน้ำมะนาวปั่นนะครับ lemonade น้ำมะนาวปั่น Nationality แปลว่าสัญชาติ Neat นะครับ แปลว่าประณีต แปลว่าเรียบร้อย Neptune ก็คือดาวเนปจูน New Zealand นะครับ ก็ประเทศนิวซีแลนด์สระอะยังไม่ติดนะครับนะสระอะประเทศนิวซีแลนด์ News Reporter ก็ผู้รายงานข่าว แต่ถ้า Newspaper หนังสือพิมพ์นะครับ North แปลว่าทิศเหนือ Lifespan นะครับ Lifespan แปลว่าอายุไขนะครับนะ Lightning Lightning แปลว่าฟ้าผ่า Lily นะครับ ก็คือดอกลิลลี่นั่นเอง Litter นะครับ Litter แปลว่าขยะ Loaf นะครับ แปลว่าก้อนของขนมปังนะครับ เออ loaf Longest reigning นะครับ longest reigning แปลว่าทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดนะครับนะ reigning แปลว่าการครองราชย์ longest แปลว่ายาวนานที่สุด North America ก็ทวีปอเมริกาเหนือ North West ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ Nutrition นะครับ อ่านว่า nutrition แปลว่าโภชนาการ Obedient นะครับ obedient แปลว่าเชื่อฟัง Ocean แปลว่ามหาสมุทร Oil แปลว่าน้ำมัน On sale แปลว่าลดราคานะครับนะ on sale Mandarin Mandarin ก็คือลิงแมนดรินนะครับ เป็นลิงชนิดหนึ่ง มานะครับ แปลว่าดาวอังคาร Meat แปลว่าเนื้อ Member แปลว่าสมาชิก Mercury นะครับ แปลว่าดาวพุธ ดาวพุธนะครับวอแหวนหาย เม็กซิโกก็ประเทศเม็กซิโกนะครับ Ostrich แปลว่านกกระจอกเทศ Overweight แปลว่าน้ำหนักเกินนะครับ Pail แปลว่าถัง Pen pal แปลว่าเพื่อนที่ติดต่อกันทางจดหมาย ก็จบหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.